ที่นี่มันที่ไหนอะ จำได้ว่าเมื่อกี้ยังอยู่สวนสนุกกับยิบยับอยู่เลย
ฉัน HinabeHongFei ได้ไปเที่ยวสวนสนุกกับเพื่อนสมัยเด็กที่ชื่อว่ายิบยับ และทันใดนั้น ผมก็ได้พบเห็นกับการแลกเปลี่ยนที่น่าสงสัยของชายชุดดำ ในขณะที่ผมไม่ทันได้รู้ตัว ตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งย่องมาข้างหลังผม หลังจากนั้นก็ฟาดหัวผมจนสลบ แล้วเอายาอะไรไม่รู้สีเขียวให้ผมกิน ถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาก็คือ
HinabeHongFei เฮ้ อา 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 ทุกคน เป็นไงบ้าง กับร่างก่อนเดบิวต์ปี เมื่อประมาณ2 ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย เราก็ได้มาเยือนโลกมนุษย์ ด้วยร่างแบบนี้แหละ พอไม่มีถังแก๊สแล้วรู้สึกแปลกๆเหมือน อาจจะรวมร่างกับถังแก๊สนานเกินไปหุ่นเลยเป็นแบบนี้สินะครับนี่นาย บังอาจจับจ้วงกันอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้จะอ้วนขึ้นแต่ก็ไม่กลมเท่าถังแก๊ส
จะว่าไปก็เหมือนอยู่นะ
เออว่ะตอนแรกก็ไม่คิดพอมีคนบอกว่าใครถังแก๊สเออว่ะ เออนี่มันหุ่นถังแก๊สเป๊ะๆเลยนี่ว่ะทรงโคตรใช่เลยอะ ทำไมจีเนียสกันแบบนี้เนี่ย แต่ถึงเป็นถังแก๊ส ก็จะไม่ทิ้งกันใช่ไหม ถึงเป็นถังแก๊สก็รักกันใช่ไหม อ๋อ <laughs> ยิบยับ ยิบยับ ยิบยับ